4 ค่าย VTuber ดัง ๆ ในไทยมีอะไรกันบ้าง Algorithm Project หรือเรียกกันว่า ARP เป็นค่ายที่เน้นเรื่องดนตรี และมี VTuber อย่างดากาโปะที่โด่งดังมาก ๆ ในกลุ่มสาว ๆ เคยมีช่วงหนึ่ง เขาดังมากจากการถูกฝรั่งล้อ และเข้าใจผิดว่า VTuber คอนเสิร์ตที่เขาแสดงผ่านหน้าจอมันราคา 300 ดอลลาร์ แต่จริง ๆ แล้วคือ 300 บาทต่างหากครับ ใครชอบดนตรี ตัวละครหล่อสวยอลังการค่ายนี้ตอบโจทย์คุณเลยครับ Polygon Project ค่ายที่มีตั้ง 4 บริษัท co รวมกัน และมี VTuber ที่ดังที่สุดในไทย นั่นก็คือไอชาที่มียอด Subscribe ถึง 540,000 sub เลยนะ Virtual 7 ค่ายนี้บอกเลยว่าแปลกกว่าที่ผมคิดเพราะเขามี CEO ที่เป็น V ด้วยอย่างโฮรินัก cast เกมที่อยู่มาอย่างนานนมไอโตะและอันที่เซอร์ไพรส์ผมสุดๆเลยคือเพจเกมถูกบอกด้วย V2 ของ VTuber วาริดิน เป็นของค่ายนี้ด้วยเหรอเนี่ย What V-Tory ค่ายที่รวมคนแปลกๆวิกิเขียนอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขาก็หลากหลายจริงๆนะ อย่าง VTuber ที่มีชื่อว่าศาลเจ้ามังกรเนื้อทอง Hey Soli VTuber ที่ตัวตนของเขาเป็น LGBTQ เป็นต้นครับ ส่วนพวกเรา yoinmori ไม่มีค่าย ไม่มีสังกัด ไม่มีเงิน ช่วยกันหน่อยนะครับทุกคนกดไลค์ follow กันด้วยนะ